โอ้ยแย่แล้วเนี่ย นี่มันรูขุมขนหรือหลุมอุกกาบาตเนี่ย แต่งหน้าไงก็ไม่เนียนไม่แปะสักทีอะ
เป็นอะไรคะพี่หวานเห็นนั่งส่องกระจกแล้วก็บ่นคนเดียวมาพักแล้วนะคะเนี่ย
ก็ผิวพี่มีปัญหานะสิน้องอีฟ แต่งหน้าไงนะ ก็ไม่เนียนไม่เป๊ะเหมือนแต่ก่อน แถมพวกริ้วรอยเนี่ยก็เริ่มมาเยือนแล้วด้วย เลขสามนี่มันทำร้ายจิตใจพี่มากเลยอะ
โหยอย่าว่าแต่เลขสามเลยค่ะพี่หวานเลขสองกลางๆแบบอีฟเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องผิวไม่กระจ่างใสค่ะแล้วก็รอยดำจากสิวอะไรพวกนี้ค่ะพี่หวาน
อืม อืม เอ้ยน้องเป็น beauty blogger นี่ แสดงว่าจะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำพี่แน่เลย ไหนมีอะไรว่ามาสิ
นี่เลยค่ะพี่หวาน
ค่ะ
Olay White Radiant ซี ซี Cream ค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นทั้ง makeup แล้วก็ skincare อยู่ในขวดเดียวกันเลยค่ะก็เหมาะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำมีจุดด่างดำแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอแบบน้องเลยค่ะพี่หวาน
อืม ค่ะ อืม อันเนี้ยเหมาะกับน้อง แล้วของพี่อะมีบ้างไหม
อือหือ มีสิคะพี่หวานนี่เลยค่ะตัวนี้ค่ะ Olay Total Effect Pore Minimizing ซี ซี Cream ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะฟังจากชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะช่วยอำพรางรูขุมขนของพี่หวานที่บ่นอยู่เมื่อกี้ค่ะให้ดูเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าพี่หวานเนี่ยสวยเนียนฉ่ำตลอดทั้งวันด้วยนะ
อืม อือหือ
แถมตัวนี้นะคะเขาจะมีคุณสมบัติที่ช่วยป้องกันริ้วรอยแห่งวัยทั้งเจ็ดประการที่มีอยู่ในเฉพาะ Olay Total Effect เท่านั้นนะคะและตัวนี้เนี่ยแอบบอกนิดนึงว่าใช้ทุกวันแล้วนะหน้าพี่หวานเนี่ยจะเด็กลงด้วยค่ะ
จริงดิ
จริงค่ะ
ชอบมากเลยอะไหนๆนะน้องก็พูดมาขนาดนี้ละ พี่หวานคันไม้คันมืออยากจะลบหน้าแล้วก็แต่งหน้าใหม่เลยอะเรามีขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยก็ประหยัดไปได้หลายขั้นตอนแล้วใช่ไหมงั้นเราลองมาเล่นแต่งหน้ากันไหมแต่งหน้าภายใน
อือหือ ใช่ อือหือ
ห้า นาทีค่ะ โดยมี Olay ซี ซี Cream เนี่ยเป็นตัวช่วย
อือหือแล้วเราจะแต่งลุคอะไรกันดีล่ะคะ
ลุคเหรอคะอืมสวยใส่แม่ให้มาไหมแล้วเราลองมาดูกันว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จเนี่ยเราสองคนจะออกมาสวยเลิศขนาดไหนเจ๊เอ๋
ไปค่ะ
คุณผู้ชมจำเราไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ขั้นตอนการเตรียมผิวนะคะของอีฟใช้นี่เลย Olay White Radiant ซี ซี Cream ค่ะ
ส่วนของหวานนะคะนี่เลยค่ะ Olay Total Effect Pore Minimizing ซี ซี Cream ค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่หวาน
ห้านาทีนะแต่อย่างนี้ก็เริ่มดีนะมันก็ประหยัดเวลาได้หลายขั้นตอนเหมือนกัน่เนาะ
ใช เนี่ยดูสิทา ซี ซี ครีมแล้วก็ทาแป้งเลยง่ายจะตาย
ไหนดูหน้าไหนดูหน้าเอ้ยเนียนเนียนจริง
เนียนปะเออเนียนเป๊ะ
แต่พูดถึงว่าถ้าเราอ่ะเป็นแบบคนที่ต้องทำงานเนาะถ้าแบบมีตัวช่วยดีมันก็สามารถช่วยเราประหยัดเวลาไปได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เอาเวลาไปนอนได้เลยนะเนี่ย พักผ่อน
มาถึงขั้นตอนที่ผู้หญิงน่าเกลียดแล้ว คือปัดขนตาล่าง
ใช่ โอ้โห ยังมีเวลาปัดขนตาล่างด้วยนะคะน้อง
ไม่ได้ค่ะคุณน้องเวลาคุณพี่ต้องใช้ให้คุ้ม
น้อง โอ๊ย แต่ละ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 
ตกใจ ตกใจมาก
หมดเวลา หมดเวลา หมดเวลาแล้วค่ะว่างค่ะว่างค่ะ
หมดเวลาหมดเวลาวาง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 เหมือนเวลาแบบเข้าห้องสอบนะคะออกมาเป็นไงอะ
<laughs> สวยค่ะคุณพี
ของคุณน้องก็เนียนคือเราต้องบอกว่าเรามีพื้นดี
่ อืม ใช
ใช่ไหมคะ
่ โอ้โห ดูสิ ผิวเนี่ยเรียบเนียนกริบเลยนะคะ อย่างกับใช้ airbrush ค่ะคุณพี่ ที่สำคัญนะคะ
อืม
หน้าดูออกลงด้วยค่ะ
ชอบมากขอกดไลค์ตรงคำว่าหน้าอ้อเลยได้ไหม
ได้ค่ะ กดไลค์เลยค่ะ
ไหนหันมาให้คุณพี่ดูหน้าคุณน้องบ้าง
ได้ค่ะ
เฮ้ยมันดูบางเบาอะแล้วพี่ว่าหน้าน้องอะดู bright ขึ้นด้วยนะเออจริงไม่โกหกเลย
จริงเหรอคะ ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะเราสองคนต้องขอยกความดีความชอบให้นี่เลยค่ะ Olay ซี ซี ครีมหลอดนี้นะคะเพราะไม่ว่าเราจะรีบขนาดไหนผิวเราก็ยังเป๊ะนะคะที่สำคัญเขามี เอส พี เอฟ สิบห้าด้วยเราสองคนก็เลยออกจากบ้านได้อย่างมั่นใจแล้วก็ happy เวอร์เลยค่ะ
ค่ะ ดีเวอร์เลยค่ะ